มันทำกับเองมันรังแกเองพ่อเห็นกับตานี่ถ้าพ่อตายไปเองคนเดียวจะทำยังไงมันขยี้แหลก
ถึงอย่างนั้นก็ช่างเถอะพ่อเราโมโหเพราะเขามีเหตุผลอย่างเดียวกับพ่อคือไม่มีวันจะยอมแพ้แต่เขาไม่ได้คิดไม่ได้ใคร่ครวญว่าไม่ใช่เรื่องยอมแพ้แต่เป็นเรื่องของการหยุดชั่วคราวพักผ่อนไม่ทำอะไรล่อแหลมตั้งหาก
มันไม่เข้าใจ
หัวของเขาทั้งพี่ทั้งอาวุ่นวายเพราะวันนี้เกือบเอาชีวิตไม่รอดกลุ้มใจเสียใจที่เสียท่าร้อนใจเพราะกลัวพ่อจะด่าว่าไปเสียทีคนได้ยินเข็มพูดอะไรผิดหูนิดเดียวก็พานเอาเข็มไม่ถือสาเราพี่น้องกันคงตัดกันไม่ได้หรอกค่ะนอกจากโมโห
พ่อเกือบยิงไอ้ขุนทองทิ้งเสียแล้ว
แน่นอนกับขุนทองเขาอาจยิงเสียเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อเกิดโทสะขึ้นมาเพราะขุนทองก็เป็นคนมักมากในกามารมณ์ไม่ผิดเขาและไม่เลือกแต่เขายังไม่ได้ปรักปรำเอาเป็นความผิดของขุนทองเสียคนเดียวในการที่ลักลอบเป็นชู้กับเมียน้อยเขาเพราะมันถึง3ครั้ง3หนหรือ3คืนคืนละกี่ครั้งกี่หนเฉพาะคืนต่อมาไม่มีใครบอกความจริงได้ถูกต้อง ที่เขาไม่ปรักปรำเพราะเขาถือว่าผู้หญิงมีส่วนผิดด้วยถ้าหนเดียวขุนทองผิดเด็ดขาดผู้หญิงปรักปรำได้อย่างเต็มที่ว่าข่มขืนแต่คืนต่อๆมาทำไมจึงเกิดข่มขืนกันที่แห่งเดียวกันอีกแปลว่าผู้หญิงออกไปหาและผู้หญิงคนนั้นมีร่างอวบตึงสมบูรณ์กำนันเองรู้แท้แก่ใจว่าการร่วมรักกับหล่อนนั้นหล่อนมีความต้องการรุนแรงเหลือสติกำลังเขาแล้วเขาก็ว่างเว้นหล่อนเสียตั้งเดือนความต้องการเลยเก็บเอาไว้ไม่ได้การไปพบขุนทองที่มีความบ้าระห่ำเหมือนวัวควายไม่ผิดพี่ชายยอมถูกใจผู้หญิง เขาว่าเมื่อครั้งแรกผ่านไปได้ครั้งหลังๆย่อมสะดวกแปลว่าผู้หญิงรู้เห็นเป็นใจกระนั้นโขนก็เต้นอยู่พักใหญ่ถือว่าเป็นการกระทำเหยียบจมูกกระทั่งเจ้าน้องชายต้องมากราบตีนว่าทำไปเพราะเมาหมายและเมื่อของมันเคยก็เลยผิดกันไปเรื่อย ความจริงแล้วเขาไม่ได้ห่วงผู้หญิงอะไรนักหนาเลยเพราะเขามีมากเสียจนตัวเขาแจกจ่ายความสุขให้คนเหล่านั้นไม่ทั่วถึงเขาเคยด่าผู้หญิงว่าถ้ามันไม่ได้รับรสรักให้สมอยากแล้วมันต้องมีชู้ยิ่งยังเป็นสาวยิ่งเร็วเข้าและเมื่อเขาได้ทราบข่าวว่าคนของเขาจะคิดสังหารกันเพราะใครคนหนึ่งได้เมียของใครอีกคนหนึ่งไปกำนันโขนมาไกล่เกลี่ยให้เลิกลากันไปโดยสั่งสอนผู้ชายที่เสียเมียไปว่าไม่ควรเสียดายผู้หญิงที่ตัวให้ความสุขในรสรักไม่สมกับความหิวกระหายตั้งหน้าตั้งตาหาใหม่ดีกว่า ในรายของน้องชายเขาถือว่าเป็นการกระทำที่หยามน้ำหน้าไม่มีความเกรงใจเขามากกว่าแต่แล้วเมื่อนึกได้ถึงจำนวนผู้หญิงที่มีมากมายก่ายกองแม้กระทั่งเมียเจ๊กที่ดอดมาส่งสวยอยู่เสมอๆแล้วเขาก็ยกผู้หญิงคนนั้นให้เป็นนางบำเรอของน้องชายต่อไปเพราะขุนทองเองก็มีเมียหลวงอยู่แล้วแต่เรื่องนี้ยังขุ่นข้องอยู่ในใจเขาเรื่อยมาเขาไม่วางใจให้ขุนทองเข้านอกออกในบ้านเหมือนแต่ก่อนต่อไปเมื่อมีการกระทบกระเทือนกันขึ้นเรื่องที่ควรจะลืมก็ย้อนกลับมาอีกโขนด่าพึมพำลงเล้งเบาบ้างดังบ้างอยู่คนเดียวแต่ลูกสาวก็สามารถระงับอารมณ์ร้ายของพ่อลงได้ ตามธรรมดาขุนทองกับเขนหลานชายก็ไม่ค่อยจะร่วมใจกันสนิทนักเพราะมีเรื่องต่างคนต่างไปต่างคนต่างทำมาหาประโยชน์ส่วนตัวบ้างส่วนรวมบ้างแต่คราวนี้ทั้งสองหันหน้าเข้าหากัน อาเป็นคนทำให้หลานชายคิดทั้งที่แต่ละคนก็ฉลาดยังหาตัวจับยากด้วยกัน
เรื่องมันจะไปกันยกใหญ่ไปกระทั่งระบันลายหลานเอ้ยปล่อยมันตามเรื่อง
ขุนทองมองหน้าหลานชายแล้วหัวเราะเหมือนเยาะในความบ้องตื้นของเขน
<laughs> ถ้าปล่อยมันไปตามเรื่องโดยถือว่าเรื่องไม่ใช่ของเราก็คือสักวันหนึ่งอีน้องสาวแกจะตลบหนังหัวลงมาปิดหน้าแกต้องกระเด็นไปแล้วใครจะรู้ไถ่ปลิวคนนั้นเอาอะไรยัดให้มันจนกระทั่งมองเห็นไอ้นั่นเป็นเทวดาใครจะรู้ว่าเมื่อไหร่เราจะเดินเข้าตารางหรือตารางแกงนอกจากนั้นแกคิดแล้วว่าอีเข็มไม่อยากครองสมบัติพ่อมันเสียหมดคนเดียวถ้ามันอะไรอ่ะ ถ้ามันมีผัวและหลงไอ้นั่นเหมือนที่ผู้หญิงทุกคนมาหลงผัวมัน
เขาต้องคิดเรื่องการแย่งสมบัติน่าสนใจน้อยกว่าความหลงผู้ชายของน้องสาวพี่น้องไม่มีความหมายอะไรต่อกันถ้ามีผู้ชายกับความรักเข้ามาเกี่ยวข้องยิ่งมีการได้เสียกันและน้องสาวเกิดติดใจผู้ชายขึ้นมาเข็มเพชรจะเป็นอีกคนหนึ่งไปอย่างแน่นอน เขารู้จักความร้อนแรงในด้านกามอารมณ์ของน้องสาวได้ดีผัวของเข็มเพชรที่กระเด็นไปจากความต้องการของหล่อนล้วนแล้วแต่ให้รสรักแก่หล่อนยังไม่ถึงอกถึงใจเลยสักคนเดียวอ่อนแอเกินไปงุ่มง่ามเกินไปหรืออาจรวดเร็วเกินไปจนหล่อนปรับตัวไม่ทันเป็นความเกินไปที่หล่อนไม่ต้องการหล่อนต้องการความเกินไปในแบบที่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาทนทานไม่ไหวจึงจะปราบหล่อนอยู่มือ หล่อนต้องการผู้ชายแต่พวกผู้ชายเข้าไม่ถึงหล่อนด้วยความกลัวในความเป็นลูกสาวของกำนันโขนอย่างหนึ่งและจริตของผู้หญิงที่ไม่เปิดเผยเพียงพอที่จะให้ผู้ชายคิดว่ามองตาปราดเดียวก็เห็นความง่ายทำให้ผู้ชายขยาดและปลงตกว่าการทอดสนิทติดพันลูกสาวกำนันโขนไม่ผิดอะไรกับการเล่นกับความตายผู้หญิงอื่นหมื่นแสนยังมีอีกมากและมันก็เป็นความจริงเข็มเพชรโดนผู้ชายจริงเข้าเกือบจะว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงทำนบของหล่อนซึ่งกักกระแสทานแห่งความกระหายไว้จนล้นปลีบุดหวิดจะพังทลายอยู่ลอมมาล่อก็พินาศคลืนคลันปลิวปานทองทำให้หล่อนเปื้องผ้าทำให้หล่อนหมอบแน่นิ่งไม่ไหวติงอยู่แทบเท้าเขาและทำให้หล่อนหวาดผวาเข้าหาเพื่อให้เขากระทำให้ชีวิตมีรสชาติขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก พี่ชายของเข็มเพชรกลัวในสิ่งที่เป็นความจริงเข็มเพชรถูกปิวปั่นจนหัวที่หมุนคว้างในทางร้ายแล้วหมุนกลับในทางดีแต่ทางที่ดีที่ถูกต้องทำนองคองธรรมเป็นทางที่อาหลานไม่ต้องการ
เอ็งก็รู้อยู่แล้วมันบ้าผู้ชาย
อาพูดต่อ
ให้ผัวมันสักคนหนึ่งทุกอย่างก็เรียบร้อยแต่นี่บังเอิญผู้ชายคนนั้นเป็นไอ้นั่นศัตรูของเราคิดดูมันจะไม่เอาหอกพุ่งเข้าอกเราเหรอก็เท่ากับมันฆ่าพ่อมันด้วย
เขนว่า
มันไม่ใช่คนฉลาดอะไรนักยิ่งถ้ามีผู้ชายเข้ามาเกี่ยวข้องก็โง่เง่าบ้าซบหนักขึ้นมันอาจปั่นหัวพ่อเองให้เหลวเละไปอีกคนหนึ่งก็ได้
นี่เป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกันอาของเขาเตือนเขาว่านึกดูให้ดีว่าเขาทั้งหมดทำอะไรไว้บ้างเรื่องที่ล้วนแล้วแต่เข้าคุกเข้าตารางหรือตารางแกงทั้งสิ้นชีวิตทุกวันนี้ไม่แตกต่างกับคนอยู่บนหลังเสือเสือก็คือบริวารทั้งหลายนั่นเองแล้วขุนทองก็ปรารภไปถึงเหล่าบริวารว่า
ทุกวันนี้มันก็ยังเป็นหมาอยู่
ขุนทองว่า
เพราะมันรู้ว่านิ้วเรากระดิกเมื่อไหร่มันตายเมื่อนั้นเหมือนไอ้ชิดเป็นตัวอย่างและคนอื่นๆอีกแต่เมื่อไหร่มันรู้ว่าเราวางมือจากปืนหรือแส้เมื่อนั้นมันก็หมดกลัวเราเพราะเราวางมือเสียแล้วอีนางเข็มมันอาจกระตุ้นพ่อให้วางมือหรือลงจากหลังเสือเราก็ต้องพูดกับพ่อ
เขากัดกราม
ใครจะพูดเมื่อตะกี้ไม่ใช่เหรอที่เรากระโจนหนีมันเกือบจะเหยียบงูเห่าเขานั่นแต่เราก็ต้องพูดให้พ่อเข้าใจ
ขุนทองมองไปในความมืดเบื้องหน้าแล้วพึมพำ
เราต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้คำพูดเรามีน้ำหนักมันดีกว่าเราเข้าไปพูดกับเขาเฉยๆมีทางแล้วอามีสิวิเศษด้วยทำยังไงเฉยไว้ก่อนขอคิดอีกคืนหนึ่งพรุ่งนี้รู้เรื่องคราวนี้แหละดังเหมือนจุดพลุทีเดียวไอ้หลานชาย
คนตายแล้วย่อมไม่พูดนี่เป็นเรื่องธรรมดาเราโจรที่ไหนก็ไม่มีใครทราบได้ยกเข้าโจมตีผู้คนที่นาตาเอี่ยมแล้วต่อสู้กันล้มตายมากมายก่ายกองปรากฏว่าที่เหลืออยู่จับได้หรือได้ตัวปรากฏว่าตายหมดไหนว่าเป็นโจรจากภูเขา ไม่มีใครโง่พวกของกำนันโขนไม่โง่แต่เขาฉลาดน้อยไปหน่อยหนึ่งเรื่องนี้พวกเขาหรือพวกอื่นที่มีความฉลาดขนาดเดียวกันพอจะรู้ได้ที่เขาเสียท่ายังไงหลังตีลังกาคราวนี้เพราะเขามัวเมากับความมีชัยและเชื่อแน่เหลือเกินว่างานเท่านี้มันไม่หนักหนาอะไรนี่เองที่เขาต้องตีลังกา ปลิวปานทองกับพวกของเขาทายกันไว้เหมือนกันว่าต่อไปวันข้างหน้าคนเหล่านั้นจะฉลาดขึ้นทำงานสนิทกันมากขึ้นฆ่าคนมากขึ้นปลิวปานทองมีความเชื่ออยู่สองอย่างที่เป็นการเสี่ยงทายอย่างร้ายๆทั้งสองด้านด้านหนึ่งถ้าเป็นทางดีกับฝ่ายเขาก็ต้องเกิดขึ้นเพราะการกระทำของเข็มเพชรแต่ถ้าไม่สำเร็จเข็มเพชรมีหวังเคราะห์ร้ายและเคราะห์นี้จะลามปามไปถึงคนอื่นด้วย ถ้ากำนันโขนเชื่อลูกสาวคนอื่นที่ไม่เชื่อเข็มเพชรจะต้องเป็นศัตรูกับเข็มเพชรอย่างรุนแรงและดุร้ายที่สุดปลิวไม่ได้เปิดเผยเรื่องส่วนตัวของเขากับเข็มเพชรที่มีต่อกันอย่างถึงใจจนสามารถเข้าใจกันอย่างลึกซึ้ง ลูกสาวกำนันโขนฉลาดมากแต่ก็มีความรักความรักทำให้ในตาหล่อนมัวหม่นไปในขณะที่ร่วมรักกับเขายังเผ็ดร้อนแต่ก็มีเวลาที่เป็นตัวของตัวเองกึ่งหนึ่งและอีกกึ่งหนึ่งสำหรับความระลึกถึงเขาและความรักอันมีพิษสงกึ่งที่เป็นของตัวเองเข็มเพชรมองเห็นตามความคิดเห็นของเขาเชื่อคำแนะนำของผู้ชายที่หล่อนหยิบยื่นตัวเองให้กับเขายังไม่มีอะไรเหลือเขามีเหตุผลดีเหลือเกิน และนี่เองที่เช้าวันรุ่งขึ้นหลังอาหารเช้าแล้วพอปลอดคนเข็มเพชรก็พูดกับพ่อถึงเรื่องนี้อีกคราวนี้หล่อนพยายามที่จะไม่ทำให้อารมณ์ของพ่อกระทบกระเทือนซึ่งจะเป็นทางนำไปสู่ความไม่เข้าใจหรือพูดกันไม่รู้เรื่อง
เมื่อคืนพ่อนอนไม่หลับมาหลับเอาตอนเช้ามืดหน่อยเดี๋ยวเลยตื่นก่อนสว่างประเดี๋ยวแต่ไม่ใช่อะไรอื่นเพราะเรามานึกเขาเป็นลูกผู้ชายเต็มตัวใครมันจะไม่รักแต่ถ้าเองไปเสียท่าเขาเข้าก็เลวเต็มทนไม่รู้จักหัวนอนปลายตีนเขาแล้วมันก็เป็นศัตรูพวกเราด้วย
ฉันเชื่อว่ามีทางเอาเขามาเป็นพวกเรา
อะไรทำให้เองแน่ใจขนาดนั้นเข็ม
เพราะฟังคำพูดเขาดูเหมือนเขาหวังดีกับฉันมากกว่าคนอื่น
มากกว่าพ่อ
มันแน่เหลือเกินจะพ่อเขาเอาฉันเป็นเมียได้แต่เขาเอาพ่อไปทำอะไรนอกจากเอาปืนจี้คอหอย
มันพูดอะไรกับเอง
เขาว่าคนเรามีดวงประจำโชคชะตาเหมือนกันหล่อนยกเมฆขึ้นเองตามความคิด บางทีชะตาก็ดีบางทีชะตาก็ตกเวลาเคราะห์ร้ายเป็นยามที่คนเรามักชะตาตก
ไม่มีใครเถียง
เรากำลังไม่ค่อยจะดีดูไปที่ไม่ดีเพราะพ่อไว้ใจพี่ไว้ใจอามากไปหน่อย กำนันอยู่ในท่าตรองเคร่งขรึมเหลียวมองหน้าลูกสาวสักครู่เปลี่ยนเป้าสายตามองไปที่ยอดมะม่วงใหญ่ภายนอก
มันอาจจะจริง มันก็ต้องจริง
ก็ไม่ใช่อื่นเพราะพี่เขนก็ดีอาก็ดีทำอะไรด้วยความเชื่อมั่นว่ามือแน่ทำไปก็เชื่อเพราะเชื่อลูกน้องอีกทอดหนึ่งว่ามันของกล้วยๆของมันหมูของมันหวานๆอมแล้วกลืนไม่ต้องเคี้ยวแทนที่พวกนั้นจะแหลกเรากลับแหลกยังไม่มีท่ากลับมาเป็นความพ่ายแพ้ที่ไม่มีใครเคยได้รับความอับอายขายหน้าเช่นนี้มาก่อนเลย
เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่เช่นนั้นพวกมันหมิ่นเราตาย
พ่อหมายถึงใครจะพวกนั้นพวกมัน
ไอ้พวกชาวบ้านไอ้คนของเราด้วยมันจะเห็นว่าเราหมดเขี้ยวหมดเล็บหมดพิษ
ฉันไม่เห็นด้วยกลับเห็นว่าถ้าเราทำอะไรเสี่ยงอย่างห้าวหาญหรือหักด้ามพร้าด้วยหัวเข่าจนเกินไปเสียด้วยซ้ำ
นี่เอ็งคิดว่าเรื่องของเอ็งต้องมาจำเป็นจะสั่งสอนพ่ออย่างนี้เหรอ
เปล่าฉันเห็นว่าเวลานี้ถ้าเราอย่างชลวันก็แพ้ภัยตัวเองแต่ถ้าอุบถ้ำไว้เฉยๆดูมันเต้นแรงเต้นกาของมันไปตามเรื่องเงียบเมื่อไหร่เราลงมือทำเราก็ทำทันทีแต่ถ้าเราทำอะไรเวลานี้ก็ทายได้ว่าเขาก็ต้องเตรียมตัวรับมือเต็มที่เขารู้ว่าใครทำงานเขารู้ว่าเราเสียท่าเราต้องเตรียมตัวทำงานให้หนักขึ้นเขาก็ต้องเพิ่มกำลังรับมือเราหนักขึ้นอีกลูกสาวพูดให้พ่อคิดและเริ่มเห็นด้วย ตกสายกำนันเรียกน้องชายไปพบแล้วสั่งการอย่างที่ขุนทองคาดไว้ล่วงหน้าไม่ผิดเลยว่า
บอกคนของเราให้สงบไว้ก่อนเอ็งอย่าได้คิดทำอะไรบุ่มบ่ามลงไปสงบไว้สักพักหนึ่งก่อน แต่มันจะทำให้คนของเราขวัญเสีย
ขุนทองคัดค้าน
เวลานี้เท่าที่เป็นมาก็ระส่ำระสายเอาการขืนสงบมันจะคิดว่าเราไม่กล้ากล้าเพื่ออะไรกล้าเพื่อจะไปถูกยิงหกเขมรเป็นทิวแถวกลับมาเหรอแต่เราก็ต้องทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งลงไปให้มันเห็นว่าศัตรูของเรานอนตาไม่หลับมีความเดือดร้อนเอากันอย่างแจ้งแจ้งหรือว่าสว่างสว่างก็ว่ากันไปแต่ต้องทำไม่เช่นนั้นควบคุมไอ้พวกนี้ไม่อยู่
ถ้าเอามันไม่อยู่อยากรู้นักมันจะไปไหนหลานสาวลุก มีคณะพรรคพวกที่ไหนอีกที่จะขุนมันให้อิ่มหมีพีมันอย่างนี้
แต่ฉันมีเรื่องจะหารือพี่โขนเป็นการส่วนตัว
เท่านี้ก็แสดงว่าอาไม่ไว้ใจหลานสาวโขนจึงไล่ลูกสาวออกเสียจากห้องเพื่อพูดกับน้องชายตัวต่อตัว
เรารู้แล้วนายสว่างเป็นตัวตั้งตัวตีแล้วตอนนี้เราจะโจมตีนายสว่างอย่างตรงเป้าเพงเองจะโดนมันตอกหน้าแหงนกลับมา
โขนพูดยังเข็ดเคี้ยว
พี่กำนันเชื่ออีเข็มมากเกินไปเปล่าแต่มันมีเหตุผลของมันเหตุผลมันดีมันมีความรอบคอบมันทำให้ข้าต้องคิดไกลใคร่ครวญเรื่องราวต่างๆที่ไม่เดือดร้อนแก่ตัวข้าและจิตใจข้า
บางทีกำนันอาจคิดมากไปกว่าที่ลูกสาวพูดซึ่งก็เป็นความจริงเพราะคนเรามีโอกาสจะย้อนกลับมานึกถึงตัวเองอีกมุมหนึ่งที่ดีแก่ตัวเอง กำนันโขนเคยรู้แก่อำนาจเคยมีอำนาจและมีความสุขอยู่ได้ด้วยการใช้อำนาจจนชาชินเคยชนะจนกระทั่งไม่รู้ว่าความพ่ายแพ้คืออะไรถ้ามีใครมากระตุกเอาไว้กำนันอาจบ้าเลือดต่อสู้ต่อไปจนกว่าจะบรรลัยหรือมีชัยอีกครั้งหนึ่ง โขนนึกถึงความสุขซึ่งมีเสียจนล้นเหลือลูกยุของน้องกับลูกชายทำให้จิตใจเขาเฟื่องฟูขึ้นมาเหมือนน้ำที่ถูกเป่าเป็นฟองแต่แล้วก็แตกดับไปอย่างรวดเร็วเพราะยังมีลูกสาวอีกคนหนึ่งที่เกิดแสดงตัวเป็นผู้สกัดกั้นแผนต่างๆของเขาด้วยเหตุผลที่น่าจะต้องฟังและเขาก็ฟังและคิด ความคิดลั่นไปไกลนาก็มีจนนับไม่ถ้วนเงินทองก็มากมายก่ายกองผู้คนก็พรักพร้อมที่จะรับใช้และปฏิบัติเรื่องอะไรที่เขาจะขยายอำนาจออกไปอีกเขาดูแลไม่ถึงซึ่งเขาก็รู้ว่ามันรั่วไหลเพราะลูกชายน้องชายซึ่งก็ไม่อยากจะถือเอามาเป็นเรื่องขุ่นแค้นเพราะนั่นก็ลูกนี่ก็น้องให้มันกินกันบ้างจะเป็นไรไปแต่การแผ่อำนาจการกวาดต้อนผลประโยชน์ที่ต้องลงทุนด้วยเลือดเนื้อถ้าเป็นคราวเคราะห์ความสุขที่สะสมไว้จะหลุดมือไปไม่ด้วยความตายก็ด้วยมือกฎหมายซึ่งบัดเดี๋ยวนี้ข่าวจากจังหวัดทำให้เขาเริ่มสะท้านสะเทือนเพราะความจริงจังของเจ้าหน้าที่และเจ้าบ้านผ่านเมือง ถ้าหยุดคือไม่ทำอะไรเลยหมายความว่าไม่เสียหายอะไรเลยความพ่ายแพ้ในยุทธนาการครั้งใหญ่ที่ทุ่งนาชายดงเป็นความแหลกของคนของเขาซึ่งเจ้าน้องชายเป็นคนวางแผนพร้อมด้วยเจ้าลูกชายที่เป็นกุนซือมันพลาดไปมันตายไปก็เป็นเรื่องของมันที่ทำไม่ดีเองตัวเขาไม่ได้พ่ายแพ้แต่อุบถ้ำอย่างนักเลงเชิงดีจึงจะโผล่ตัวออกมาอาละวาดก็เป็นความคิดที่ตรงกับลูกสาวอยู่แล้วแต่ถึงอย่างนั้นโขนก็ยังอยากฟังความเห็นของน้องชายดูว่าเจ้าน้องชายมีอะไรแยบยล
เอ็งจะเล่นงานนายสว่างด้วยวิธีไหน เรื่องนี้พี่ต้องถือเป็นความลับลับอย่างใหญ่หลวงถ้าพลาดไม่ใช่ความผิดของฉัน งั้นของใครของพี่กำนันถ้าพี่กำนันเอาเรื่องนี้ไปขยายให้อีเข็มมันฟังเอ็งคิดว่ามันจะทรยศต่อพ่อพี่เอ็งคิดว่ามันจะเอาเราสามคนไปแขวนคอได้เหรอเข็มเพชรบ้าผู้ชาย
ขุนทองพูดอย่างจริงตรงไปตรงมา
ผู้ชายหลายคนที่เป็นผัวมันรายไหนรายนั้นอยู่ไม่ยืดความต้องการมันไม่ทัดเทียมกันเป็นความผิดของข้าที่ไปหาผู้ชายหน้าตัวเมียให้มันตั้งหากฉันไม่อยากจะเชื่อถ้าใครมาสาบานว่าอีเข็มไม่ได้แอบไปเสียตัวให้กับคนที่ชื่อปลิวนั่นแต่มันก็อาจเป็นไปได้หน่วยก้านมันดีจนกระทั่งข้าอยากเอามันมาไว้ใช้ยิ่งเป็นผัวอีเข็มยิ่งดีใหญ่มันจะได้รับใช้เราคล่องขึ้นแต่เรื่องนี้เราจะบอกมันไม่ได้เพราะมันต้องกลัวคู่รักมันเสียท่าพวกเรามากกว่าจะคิดว่าพวกเราจะมีใครคนหนึ่งหรือทั้งหมดตายไปเอาตกลงข้าจะไม่บอกมันเอ็งจะเล่นงานไอ้สว่างด้วยวิธีอะไร ไฟ ไฟ เอาให้สะใจ
ขุนทองกัดเคี้ยวเคี้ยวกรามเพื่อให้ดุดันยิ่งขึ้น
ปัญหามีอยู่ว่าจะซัดด้วยไฟอย่างเดียวหรือจะยิงเก็บเสียด้วยเอาทั้งทางบกทางน้ำเลยทีเดียว
วิญญาณเสือร้ายซ่านขึ้นมาทันทีช่างโง่เง่าเสียนี่กระไรโขนตำหนิตัวเองกับอีความคิดง่ายๆตื้นๆอย่างนี้เขาควรดำเนินการมาเสียนานแล้วแต่กลับไม่คิดเสียนี่
กูลืมสนิท
แกร้องออกมา
แต่อย่าลืมมันเป็นเรื่องสำคัญคือความคิดของไอ้เขนมันมีว่ามันอยากเป็นทองแผ่นเดียวกับลูกสาวสว่างมีทางเป็นไปได้เลยลูกสาวบ้านนั้นยังกับลูกงูเห่าไวเป็นกรดใจคอก็ไม่ผิดกับเข็มเพชรมันต้องรู้ทุกอย่างเท่าที่พ่อมันรู้ถ้าจะเอาให้มันเด็ดขาดฉันเคยบอกเขนมันแล้วไม่มีอะไรแน่กว่าฉุด แบบนั้นจะทุ่มเทคนสักเท่าไหร่ก็ต้องยอมเมื่อลงทุนไปแล้วก็ต้องเอาให้ได้การฉุดต้องทำอีกแบบหนึ่งเอาเป็นว่าทำเป็นว่าพวกอื่นมาฉุดใครก็ได้ให้มีการฉุดแบบพวกผู้ร้ายอีกพวกหนึ่งและจะต้องการเงินสดสักเท่าไหร่ก็ได้ ความคิดเองแยบคายดีข้าชักมองเห็นเขาแล้วพี่กำนันเห็นยังไง ทำทีให้ไอ้เขนแอบเข้าไปช่วยมันก็ต้องแบบนั้นจะซักซ้อมให้มีกระทืบกันบ้างยิงกันอย่างหันแรกด้วยกระสุนหลอกบ้างให้เรียกว่าเป็นการเล่นละครตบตาให้มันสนิทสักหน่อยแล้วจิกเอาตัวแม่คนนั้นไปอีกทอดหนึ่งก่อนที่จะส่งพ่อให้จัดการซะเอาให้ชุ่มเจ้าเขนของเราก็เป็นคนหล่อเหลาเอาตัวอยู่อะไรไม่ร้ายเท่าผู้หญิงมันโดนเข้าไปแล้วสัก4 คืนให้โชคขี้คลานจะเกาะแกซะอีกส่วนเรื่องถวายพระเพลิงก็ให้เป็นเรื่องของพวกอื่นไป ถ้าเป็นทองแผ่นเดียวกับนายสว่างได้ปัญหาขัดแย้งอื่นไม่มีฉันกำลังส่งคนไปตระเวนสอบดูความเคลื่อนไหวของพวกฝ่ายโน้นข่าวว่านายสว่างไปจังหวัดหรือไม่ก็กรุงเทพยังเอาแน่นอนไม่ได้แต่ถ้าไม่อยู่บ้านทุกอย่างจะดีขึ้นอย่าลืมไอ้ปลิวปานทองเสีย
กำนันโขนเตือน ความไม่เคลื่อนไหวของฝ่ายกำนันโขนไม่ยังความประหลาดใจให้กับพวกของนายสว่างเลยคำสั่งที่เฉียบขาดของนายสาวผู้ทำงานแทนบิดาซึ่งไม่อยู่ก็คือให้ระวังโรงสีระวังตัวของทุกคนให้จงหนักพวกที่โรงสีได้รับการตักเตือนให้หาความสุขแต่ในบริเวณที่ปลอดภัยตลาดสถานีที่ที่ไม่บังควรไปก็อย่าไปตลาดที่ท่าเรือถ้าจะไปให้ไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนและต้องระวังตัวไม่พยายามก่อการวิวาทกับผู้ใดถ้าไม่จำเป็นไม่ควรจะไป มีหลายคนที่เชื่อว่าการปราบพวกกำนันโขนลงอย่างย่อยยับที่นาตาเอี่ยมเป็นชัยชนะที่ทำให้พวกกำนันโขนเข็ดเคี้ยวไปอีกนานแต่ก็ไม่มีข่าวจากเข็มเพชรปลิวปานทองจึงไม่เชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเขามีความศรัทธาในความรักของเข็มเพชรแต่ไม่เชื่อว่าเข็มเพชรจะให้ความรักบังคับใจตัวเองให้เนรคุณพ่อขณะที่เรียกว่าหักหลังแต่ก็ยังเชื่อว่าถ้าพ่อของหล่อนคิดเล่นงานเขาเข็มเพชรจะต้องขัดขวางยังยอมหัวขาดเสียก่อนที่จะเห็นความย่อยยับของเขา เขาสั่งตาเอี่ยมไว้ว่าถ้าลูกสาวกำนันโขนไปที่นาขออย่าให้ตาเอี่ยมหรือใครก็ตามแตะต้องหล่อนอย่าทำให้หล่อนกระเทือนแม้แต่เส้นขนที่ผิวหนัง